insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ทักษิณ-ยิ่งลักษณ์ออนทัวร์เลี้ยงกระแสสกัดสสแลนด์ไถลเมื่อการเมืองขยับเข้าใกล้โหมดเลือกตั้ง ทักษิณและยิ่งลักษณ์จึงต้องเดินเกมออนทัวร์ผุดอีเวนต์เลี้ยงกระแสอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ลูกพรรคเพื่อไทยแลนด์ไถล แม้3 ป.พยายามรอมชอมอำนาจเพื่อประคับประคองให้รัฐบาลอยู่ครบเทอมแต่จำนวนเสียงในสภาไม่มีใครการันตีได้ว่าตัวเลขจะมีถึง260เสียงหรือไม่จึงทำให้บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจำเป็นต้องกระชับความสัมพันธ์พรรคร่วมรัฐบาลให้แน่นขึ้นด้วยการจัดสังสรรค์ผูกใจ สถานการณ์ประยุทธ์และรัฐบาลคู่แข่งคู่ขัดแย้งมองออกว่าเสถียรภาพไม่มั่นคงยิ่งบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐออกตัวไม่สามารถคุมผู้กองมนัสร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพรรคเศรษฐกิจไทยได้และมีแนวโน้มที่จะโหวตสวนประยุทธ์และรัฐบาลทำให้16เสียงจากพรรคเศรษฐกิจไทยเกินจะคาดเดาว่าจะยืนอยู่ตรงจุดไหน ที่สำคัญพรรคเพื่อไทยดาหน้าออกมาให้ข่าวขั้วฝ่ายค้านถกญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติในช่วงเดือนนี้ก่อนจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจทันทีที่เปิดสมัยประชุมสภาขู่ประยุทธ์ให้รีบยุบสภาเพราะหากทอดเวลาไปจนเปิดสมัยประชุมสภาโอกาสยุบสภาไม่มีอีกแล้ว คำขู่ของเพื่อไทยและขั้วฝ่ายค้านแม้ประยุทธ์จะนิ่งแต่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงเนื่องจากจำนวนเสียงของสสเศรษฐกิจไทยพรรคเล็กที่อยู่ในความดูแลของธรรมนัสหากสวิงไปโหวตให้ขั้วฝ่ายค้านคะแนนอภิปรายไม่ไว้วางใจอาจจะปริ่มจนเข้าสู่แดนอันตรายขณะเดียวกันเกมของทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเริ่มเคลื่อนไหวกดดันส่งสัญญาณไปยังประยุทธ์โดยตรงด้วยการเดินทางมาพำนักที่ประเทศเพื่อนบ้านเพื่อเปิดทางให้แกนนำและสสเพื่อไทยเดินทางไปพบ เมื่อวันที่ 8 มีนาคม ทักษิณและยิ่งลักษณ์เดินทางมาตรวจสุขภาพประจำปีที่สิงคโปร์โดยมีแกนนำสส 6-7 คนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญและยโสธรเดินทางไปพบเพื่อส่งสัญญาณเตรียมพร้อมลงเลือกตั้งโดยมีเกรียงกันตินันแกนนำพรรคเพื่อไทยดูแลสสอีสานเป็นหัวหอกนำสสอีสานเข้าพบทักษิณและยิ่งลักษณ์นอกจากนี้ยังมีเสี่ยกุยชูวิทย์พิทักษ์พรพัลลภสสอุบลราชธานีและประธานสสอีสานและสมหญิงบัวบุตรสสอำนาจเจริญเป็นต้นโดยอาศัยช่องทางเป็นแขกของบริษัทธุรกิจในสิงคโปร์เพื่อหลีกเลี่ยงการขอเอกสารเกี่ยวกับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทาง เนื้อหาบนโต๊ะอาหารมีการหารือถึงการวางตัวผู้สมัครสสเพื่อไทยในพื้นที่ภาคอีสานเป็นหลักเนื่องจากเกรียงรับบทหัวเรือใหญ่ในการดึงตรึงสสเพื่อไทยไม่ให้โดนพลังดูดจากภูมิใจไทยเพราะอย่างที่รู้กันว่ามีสสเพื่อไทยโดนดูดไปหลายคนโดยเฉพาะสสนครราชสีมาสสศรีสะเกษและหลายพื้นที่ภาคอีสานแม้ทักษิณ-ยิ่งลักษณ์จะพยายามหยุดเลือดไม่ให้ไหลออกแต่คู่แข่งคู่ขัดแย้งเดินสายดูดตลอดเวลาถึงสสเพื่อไทยจะเกรงว่ากระแสทักษิณ-ยิ่งลักษณ์ที่ยังได้รับความนิยมล้นหลามในพื้นที่อีสานจะมาทำให้แพ้การเลือกตั้งหากย้ายค่ายแต่กระสุนที่คู่แข่งและคู่ขัดแย้งเสนอให้ยากที่จะปฏิเสธแถมตั้งแต่ประยุทธ์ยึดอำนาจปี 57 ผ่านมาเกือบ 8 ปีกินระยะเวลายาวนานจนบรรดาสสเพื่อไทยแทบไม่มีท่อน้ำเลี้ยงเอาไว้ทำพื้นที่การปรากฏตัวของทักษิณและยิ่งลักษณ์ต่อหน้าขุนพลแดนอีสานจึงการันตีต่อลูกพรรคว่าเลือกตั้งเที่ยวนี้นายเอาจริง ไทม์ไลน์การเมืองหลังจากนี้ทักษิณ-ยิ่งลักษณ์จะมีอีเวนต์ปรากฏที่ประเทศเพื่อนบ้านอีกแน่นอนเพื่อสร้างกระแสให้กับพรรคเพื่อไทยพร้อมการันตีท่อน้ำเลี้ยงกับบรรดาสสเพื่อตรึงสสเกรด A เกรด B ให้อยู่กับเพื่อไทยต่อหากย้อนประวัติศาสตร์จะพบว่าทักษิณมักใช้ฐานจากประเทศเพื่อนบ้านช่วยสร้างกระแสให้เพื่อไทยมาตลอดโดยการเลือกตั้งปี 54 มักปรากฏตัวที่สิงคโปร์ฮ่องกงกัมพูชาเช่นเดียวกับการเลือกตั้ง 62 มักปรากฏตัวที่ฮ่องกงดังนั้นเมื่อการเมืองขยับเข้าใกล้โหมดเลือกตั้งทักษิณและยิ่งลักษณ์จึงต้องเดินเกมออนทัวร์ผุดอีเวนต์เลี้ยงกระแสต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ลูกพรรคเพื่อไทยแลนด์ไถล ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ